การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เริ่มที่จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายนะคะ ภาคเอกชนหลายแห่งเองก็เริ่มกลับมาเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยว รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมระดับโลก อย่างสยามนิรมิตภูเก็ตก็เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ ภาพนักท่องเที่ยวที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือมีทั้งคนไทยแล้วก็มีทั้งชาวต่างชาติหลายร้อยคนที่มานั่งชมการละเล่นพื้นบ้านของไทย ณ ลานพญานาคสยามนิรมิตภูเก็ต สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากนักท่องเที่ยว หลังจากที่ได้มีการเปิดให้บริการแบบเป็นรูปแบบมากว่า สอง สัปดาห์แล้ว และถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทย ที่มีเอกลักษณ์มีความโดดเด่น สามารถที่จะส่งเสริมการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตได้อีกทางหนึ่ง หลังจากที่มีการปิดไปนานกว่า สอง ปีในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานี้ค่ะ
โดยล่าสุดครับทางด้านของนางสาวพันนินกิติพรากรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสยามเนรมิตภูเก็ตก็ได้ให้การต้อนรับพลเอกกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ประธานกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภานายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและก็สื่อในท้องถิ่นและก็สื่อมวลชนนะครับได้ร่วมกันสัมผัสกับกิจกรรมหลากหลายทางวัฒนธรรมและการแสดงยิ่งใหญ่ระดับโลกณสยามเนรมิตภูเก็ตครับ
ตอนหลังๆสังเกตไหมคะ ประเทศก็จะเปิดอะไรโควิดน้องโควิดรู้สึกเขาก็คลายความรุนแรงลงคะเราก็คิดว่าเราจะสร้างเรารู้ว่าเราจะทำ theater show เราก็คิดว่าเราจะทำธีมอะไร เราจะทำไงให้ทุกชาติทุกภาษามาดูเราได้ชอบเราได้หมด เราก็เออเราควรจะเป็นอะไรไทยๆเข้ามาเมืองไทย